สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณโค้งสุดท้ายก่อนออกสองตัวตรงเลขเด็ดๆกับสูตรง่ายๆสองสูตรย่อยๆค่ะ สูตรนี้นะคะรับรองว่าเข้ามาแล้วถึงสี่งวดติดๆด้วยกัน สูตรนะคะจะเป็นหน่วยบนบวกกันสามครั้งบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหลักพันและบวกสี่คงที่ค่ะ สูตรที่สองนะคะหน่วยบนบวกหน่วยล่างสองครั้งบวกหลักร้อยบวกหลักหมื่นสองครั้งและบวกสามคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาตรวจสอบความแม่นยำของสูตรกันก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด บวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกเก้าบวกเจ็ดบวกสองและบวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับสี่สิบสามค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ สูตรที่สองนะคะจะเป็นเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งและบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับยี่สิบเก้าค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเก้าค่ะ และเลขสองตัวล่างที่ออกในงวดที่ผ่านมานะคะ นั่นคือสามเก้าค่ะ ก็เป็นตัวเลขนะคะที่เราคำนวณได้ค่ะในสูตรนี้ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขสองตัวล่างในงวดที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการคำนวณตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สาม บวกสาม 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 บวกเก้า บวกสี่ และบวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับยี่สิบเก้าค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเก้าค่ะ สูตรที่สองนะคะจะเป็นสามบวกเก้าบวกเก้าบวกหก บวกสองบวกสองและบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับสามสิบสี่ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่นะคะ และเลขเด็ดสองตัวล่างนะคะที่เราได้ในงวดที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นคือเก้าสี่ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังก็จะได้เป็นสี่เก้าค่ะ ตัวเลขนะคะที่เราคำนวณนะคะ ก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ เลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะ รอผลพร้อมกันค่ะในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย